EnvOccLaw รอบรู้ เข้าใจ ประยุกต์ใช้ถูกต้อง กับพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 Episode 6 หน้าที่นายจ้างและโทษที่ได้รับ หากไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 สวัสดีครับ วันนี้น้องเซฟตี้จะพาทุกคนมารู้จักหน้าที่และโทษของนายจ้าง ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 หรือพรบ EnvOcc เพื่อให้นายจ้างเข้าใจและมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น น้องเซฟตี้จึงขอยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ดูตามนี้ครับ
น้องเซฟตี้ครับ ผมสงสัยว่าพรบ EnvOcc ฉบับนี้ได้กำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับ สิ่งที่นายจ้างต้องทำภายใต้พรบ EnvOcc มีอยู่ 3 ช่วงครับ คือ 1. ช่วงก่อนเกิดเหตุ 2. ช่วงขณะเกิดเหตุ และ 3. ช่วงหลังเกิดเหตุ ช่วงก่อนเกิดเหตุ หรือก่อนพบว่าลูกจ้างจะเกิดการเจ็บป่วย ด้วยโรคจากการประกอบอาชีพ นายจ้างต้องดำเนินการดังนี้ครับ 1. แจ้งข้อมูลที่จำเป็น ได้แก่ปัจจัยเสี่ยง หรือพฤติกรรมเสี่ยง วิธีการป้องกันตนเอง อาการของโรคจากการประกอบอาชีพ มาตรการ สิทธิของลูกจ้าง และข้อมูลด้านความปลอดภัย ให้แก่ลูกจ้าง เพื่อให้ลูกจ้างทราบข้อมูล และสังเกตอาการของตนเองได้ 2. เก็บหลักฐานการแจ้งข้อมูลแก่ลูกจ้าง ไว้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เช่น การแจ้งเป็นหนังสือ หรือแจ้งกับลูกจ้างโดยตรง แจ้งผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แจ้งผ่านการฝึกอบรม หรือวิธีการอื่น ๆ ที่กรมควบคุมโรคกำหนด 3. จัดให้มีการตรวจสุขภาพลูกจ้าง โดยหน่วยบริการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับกรมควบคุมโรคครับ
แล้วหากผมสงสัยว่าลูกจ้างของผมมีอาการเจ็บป่วยที่คาดว่าน่าจะเกิดจากการทำงาน ผมจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขณะเกิดเหตุแล้วครับ ซึ่งนายจ้างจะต้องแจ้งข้อมูลกับพนักงานเจ้าหน้าที่ โดยหากลูกจ้างเสียชีวิต ต้องแจ้งข้อมูลภายใน 24 ชั่วโมง หรือกรณีสงสัยว่าป่วย จะต้องแจ้งข้อมูลภายใน 3 วัน และให้พาลูกจ้างไปตรวจวินิจฉัยโรค รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายครับ และช่วงสุดท้ายคือช่วงหลังเกิดเหตุครับช่วงนี้นายจ้างต้องให้ความร่วมมือในการสอบสวนโรค โดยให้ข้อเท็จจริง หรือส่งข้อมูล เอกสาร ให้เจ้าหน้าที่ และอำนวยความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วหากกรณีที่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามที่กล่าวมาข้างต้นนี้จะมีโทษอะไรบ้างครับน้องเซฟตี้
แน่นอนครับ หากนายจ้างไม่ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ ภายใต้พรบฉบับนี้จะมีโทษดังนี้ครับ มาตรา 39 หากนายจ้างไม่แจ้งข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการเฝ้าระวัง การป้องกัน และการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพแก่ลูกจ้าง มีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท มาตรา 43 กรณีที่นายจ้างที่จัดให้มีการตรวจสุขภาพลูกจ้างตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัย อาชีวอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยหน่วยบริการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรค มีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท มาตรา 45 หากนายจ้างไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ กรณีพบลูกจ้างเป็น หรือมีเหตุสงสัยว่าเป็นโรคจากการประกอบอาชีพ ในสถานประกอบกิจการ มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท มาตรา 46 หากนายจ้างไม่นำลูกจ้างเข้ารับการตรวจวินิจฉัยโรค รักษาพยาบาล หรือฟื้นฟูสมรรถภาพ ตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ กรณีพบลูกจ้างเป็น หรือมีเหตุสงสัยว่าเป็นโรคจากการประกอบอาชีพ ในสถานประกอบกิจการ มีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท และนี่ก็คือเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับนายจ้างที่น้องเซฟตี้เอามาฝากทุกคนในคลิปนี้ครับ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ก็กดติดตามเพจ EnvOccLaw เอาไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้น้องเซฟตี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย